แค่จีนั่นน่ะไปเตีย เฮ้ยนั่นน่ะไปตี
ไปแคมปิ้ง
แคมปิ้งขัดตี
แคมปิ้งนครนายก
มีมา โอ้ของตาสูก็จะพัดลมกระเป๋าลากของปูตาจิบชยอเลยโอ้ เฮ้ยมองกล้องสิ
อยากบอกว่ารัก รักเธอรักเธอ มากขึ้นทุกที
ซาก็อืนอลีนอมูไดชี
สักก่อนเดียเตจีทอตี
ซาก็ลูลีจีทอนใจมู
สักก่อน โซเก ชิลูยองลิงอโมทาอีที
เอาตัวเดินดูก็ยอกูทู
ก็ยอกุลี
จีมัวเดจี โยเก ตา อใจเตนอ โยเจ ก็เจียจอจอเก ซอเชีย โอเช ก็ทา ซาก็ ดูพาเต จา
โอ้โหใหญ่มากเลยไซส์นี้
ไม่ไปจอดชาคูนี้ฉันลูกหัวเตียง
นี่ครับข้างใน
สูงมาก
โอ้โห กว้างมาก เนี่ยที่นอน6 ฟุตนะเนี่ย ที่นอน6 ฟุต
เหลือ
เหลือเหลือ เหลือเหลือที่นอน6 ฟุต ปูยังไม่เต็มเลยครับ
จุ่มน้ำเหรอ เดี๋ยวหาก็เลยก็อยู่กรอบอึดถ่ายใต้น้ำ
รถใต้น้ำจะรีบจอดแย่หอ
อ่ะจี ก็จีไปอ่ะ เออแต่สิเนจอนตู้เนอะโอ้จ้านั่นตัวเขาลดไล่ไปรู้เหรอเลยวะ เฮ้ยนั่นก็ตัวเจียว
ทอมเบียร์
ทำเบียร์ละปกอ่ะ
กางกู
ก็น่าชีนั่นนะ
นวดกระบู
น่าชี ชาบูโล ชาบ
หมาล่าน้ำดำ
ู หม่าล่าน้ำดำโล อร่อยอ่ะ ก็มันก็เขาไล่เลยเหรอเจ้า
หัว
แต่ก็เต็งให้เนาะ
เริ่มเรียนกว้างเลย
แต่ก็เต็งให้เนาะ โอ้จังรถไฟนี่จีจีจีเลยวะ
โอ้หมดเซนเซอร์ อ๋อเดี๋ยวผมมาตอนนี้จีเลยนี่จีเหมือนหนังอะไร ก็เดินเดินจีเลยนะ เจ๊ถ่าย
ว้าว
นอกได้เหรอ เบาแก๊สเหรอ เบาเพื่อว่า อะไรตรงนี้อ๋อนี่คือ